ส่องเก้าภาพก้อยอรัชพรในชุดว่ายน้ำสวยน่ารักมองแล้วใจละลาย เป็นสาวสวยสุดเซฟแถมโสดหมาดหมาดสำหรับก้อยอรัชพรเป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรชาวไทย มากมายออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องและหากใครที่ที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของก้อยกอยอบก็จะเห็น เลยว่าเธอมักจะโพสต์ภาพสวยๆของตัวเองให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำ แถมยังเรียกยอดกดไลค์สนั่น ไอ จี สุดๆและวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้รวบรวมภาพชุดว่ายน้ำของก้อยมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะจะสวยแซ่บขนาดไหน นะมาดูสำหรับก้อยอรัชพรเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการแสดงละครเวทีนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรื่องปิ๊กกะแอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากบทดิวในละครซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวะวุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และบทชมพู่ในละครเรื่องรักออกแบบไม่ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า